สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ยำข้าวปุ้นว่าซาดพี่น้องจ๋าหรือว่ายำขนมจีนเนาะจ้ะพี่น้องผักก็เต็มถาดบ่จักผักลวกผักสดพี่น้องเอ้ยหอมแขกแตงกวาแล้วก็มีพี่ข้างล่างมีผักกาดจองลวกกับผักบุ้งลวกเนาะพี่น้องแล้วก็สลัดแก้ว ผักใบโหระพาพี่น้องแล้วก็ ต้นทานตะวันอ่อนพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะมาให้กำลังใจกันพี่น้องจ๋ามามามากินนำกัน แซ่บๆพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเด้อมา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 กินยำข้าวปุ้นแซ่บๆกับยายนางพี่น้องจ๋าเบิ่งพู้น มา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 แซ่บๆแซ่บๆจ้ะ ยำใส่ปลาทูกับฮอทดอกเนาะพี่น้อง เทิงใส่มือเทิงใส่ส้อมเด้อพี่น้องจ๋าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้องจ๋ายายนางยำถูกใจคักถูกใจเจ้าของ หอมแขกจ้ะพี่น้อง แซ่บนัวกำลังดีพี่น้อง ผักกันจองลวก ยังบักหลายเด้พี่น้องจ๋า ผักกะหลายบางอย่างคักพี่น้องจ๋า มื้อหลายกะหลาย มื้อบ่มีกะบ่มี แซ่บพี่น้อง พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินยำข้าวปุ้นก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะ แซ่บหลาย ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆ แหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ